You a fool's gold. Yes, I did it all for love. Yes, I did.
สวัสดีครับผมผมต่อนะครับ มาคลิปนี้ เอาตัวนี้มาปล่อยครับ เป็น เกมบอยตัวสุดท้ายครับ Gameboy Micro ตัวนี้ได้มาราคาค่อนข้างแพงครับ ปกติทุกอย่างครับ ปุ่มเปิมเช็คหมดแล้ว แอล อาร์ กดได้หมด Select Start ใช้ได้ อ่านตลับง่าย สวิตช์เปิดปิด ดี รูหูฟังปกติ เร่งเสียงลดเสียงได้ ปรับแสงได้ครับ เร่งเสียง ถ้าสุดแล้วมันจะดังติ๊ดติ๊ดติ๊ด แบบนี้ วิธีลดเสียงก็ กด L แช่ไว้ครับ แล้วก็กดปุ่มลดเสียง เอ้ย ลดแสง วิธีลดแสง นี่ลดแสง เพิ่ม เพิ่มก็กดวอลลุ่มขึ้น นี่ครับ สุดแล้ว น่าจะมีอยู่ประมาณสามระดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ระดับครับ ความสว่าง ตัวนี้เป็นตัว limited นะครับ เป็นลาย ยี่สิบ ปี มาริโอ นี่ครับ ถ้าซื้อเดี๋ยวผมแถมตลับเกม ให้ไป ห้า ตลับครับ แถมตลับเกม ห้า ตลับ พร้อมสายชาร์จ ยู เอส บี แล้วก็นี่ครับ เพิ่งซื้อมาเลย ซิลิโคนกันกระแทก แล้วก็ฟิล์มหน้าจอติดไว้แล้ว อาจจะติดไม่ค่อยเนียนนะครับ แต่ก็ติดกันจอมันลายหน่อย นี่ครับ ปุ่มใช้ได้หมดปกติ เกมนี้ แอล อาร์ มันใช้ไม่ได้ มันไม่ได้ใช้ นี่ครับ select ปกติ back select back start เลื่อน นี่ครับ ปกติหมด แถมให้ห้าตลับเลยครับ ตลับเกม แล้วก็โปเกมอนเอมรันนี่ด้วย ผมเล่นไว้หน่อยนึง แถมให้ไปด้วยครับ เนี่ยเล่นถึงตอนเนี้ย จอโคตรเล็กเลย <laughs> น่าจะสายสะสมนะครับ จริงๆแล้วผมก็ไม่อยากขายแล้วเครื่องนี้ ได้มาแพงเลย แล้วก็หายากด้วย บางร้านนี่หมื่นกว่าเลยครับ เครื่องนี้ถ้าขายขาดทุนผมก็ไม่ขายแล้วนะครับ เก็บไว้ดีกว่า ไม่ไหวครับ ต้องคนที่ชอบจริงๆอ่ะ ซื้อไปสะสม มันถึกจังวะเนี่ย อ้าว โรยยากูอีก ไก่โอ๊ก เอา เอาเข้าไป มันช้าอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเล่นในเครื่องแท้เนี่ย มันกดสปีดไม่ได้ เดี๋ยวผมขอเคลียร์ไอ้ตัวนี้ก่อน อ่ามา มาดูกันต่อครับ จัดการมันจบไปแล้ว เกือบตายเลย เดี๋ยวผมเซฟก่อน แล้วเดี๋ยวจะถอดให้ดูตัวเครื่อง ตลับเกมที่แถมนี่ไปลุ้นเอานะครับว่าเกมอะไร ไม่อยากจะถอดเลยถอดยาก แม่งตึงเปี้ยเลย อ่านี่ครับ สติ๊กเกอร์รับประกันมันยังอยู่เลยเนี่ย เดิมๆเลยครับ แต่ก็มีรอยนะครับเพราะว่าเจ้าของเก่าน่าจะ ไม่ค่อยรักษาเท่าไหร่ ไม่รู้จักคุณค่าไอเวน เนี่ยเป็นรอยตามมุม ตัว body มันเป็นโลหะนะครับน่าจะเป็นอลูมิเนียม ไฟชาร์จเข้าปกติครับ เวลาไฟชาร์จมันจะเป็น สีฟ้าตรงนี้ ถ้าไฟเหลือน้อยๆน่าจะเป็นสีแดงนะ เพราะผมเคยเห็นสีแดง พอไฟเต็มจากสีฟ้ามันจะดับหมดเลยครับ ถ้าตรงนี้ไฟสีฟ้าดับแสดงว่าไฟเต็ม แบตปกติดีครับเล่นได้นาน ยังไม่เสื่อม เปิดดูแล้วแบต ยัง โอเค อ่านตลับเกมง่ายครับ เนี่ยรอยก็จะประมาณนี้ ร่องรอย ขีดข่วน นี่ครับ เปิดติดง่ายครับ เครื่องนี้ก็มีประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมาก ปุ่ม กดได้หมดนะปุ่มเนี่ย มัน รู้สึกว่าจะเกมไหนว่าที่กดปุ่มบนได้ เดี๋ยวผมหาเกมแป๊บหนึ่ง จะเทสปุ่มบนให้ดู น่าจะ โปเกมอนเลยเดี๋ยวผมหาแป๊บนึงครับ นะครับเดี๋ยวเอาเกมนี้ดีกว่า Harvest Moon มันใช้ปุ่ม เอ็ม อาร์ ด้วย อ้าวไม่ติดวะ อ่ามาแล้วครับ save มันไม่มีเกมเนี้ย save มันเสียยังไม่ได้เปลี่ยนฐาน ก็เลยต้องไล่ตั้งแต่ต้นเลย นี่ครับปุ่มนี้ ปุ่ม L มันจะเรียกหมานี่ครับ มันจะเป่านกหวีด ใช้งานได้ปกติ ส่วนปุ่ม R จะเป็นวิ่งนี่ครับ ปกติทุกปุ่ม นี่ครับหมามาแล้ว ครับสำหรับเครื่องนี้ครับเปิดที่ ห้าพัน ห้าพันเก้านะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ห้าพันเก้า แต่อาจจะมีถูกลงนะครับ อาจจะถูกลง หรือไม่ก็อาจจะแพงขึ้นมาหน่อย ราคานี้ผมบอกเปิดไว้ก่อนนะครับ ส่วนราคาจริงๆเนี่ย จะลงขายในเพจ แล้วก็ในกลุ่ม เดี๋ยวแถมตลับให้ครับห้าตลับ ส่วนตลับนี้เดี๋ยวให้ไปด้วยเลย อีกสี่ตลับเอาไปลุ้นนะครับว่ามันเกมอะไร ใช้งานได้ปกติหมด สั่งตัว body มาเปลี่ยนนี่คือจบเลยใหม่แต่ มันไม่มี body ยี่สิบปีขาย ผมลองหาดูแล้วยี่สิบปีเนี่ยไม่มี มันจะมีแค่ เนี่ย body กับตัวหนังสือพวกนี้มี แต่โลโก้ยี่สิบปีเนี่ยไม่มีครับ สีแดงแบบนี้มี หน้าปัดแบบนี้มี หน้าจอมันเนี่ย ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ท้ายคลิปมีกลุ่ม มาแนะนำครับเป็นกลุ่มผมเอง ซื้อขายพวกเกมบอย เกมทุกอย่างครับยุคเก้าสิบ ใครสนใจก็เข้าไปดูได้ครับ ลงขายได้ กลุ่มจะอยู่ท้ายคลิป ส่วน การติดต่อนะครับ จะเป็นลิงก์สั่งซื้ออยู่ที่คอมเมนต์ แล้วก็ลิงก์เพจ อยู่ที่ใต้คลิป มันจะเป็นลูกศรขีดแบบนี้ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู อ่านี่ครับ ไม่รู้ว่าโอ้มันเปลี่ยนใหม่แล้วนี่หว่า Facebook มันอัปเดตครับตอนแรกมันจะเป็นลูกศรลูกศรอย่างเงี้ย แต่อันนี้ไม่ใช่ละ อันนี้มันเป็นโฆษณาไปแล้ว มาเป็นนี่ครับเพิ่มเติม กดที่เพิ่มเติม ปึ๊บ นี่ครับ นี่ รายละเอียดอยู่นี่ครับ นี่คือ Facebook ส่วนตัวผมแล้วก็อันนี้ลิงก์เพจ ส่วนลิงก์สั่งซื้อเนี่ย ผมจะติดไว้ ใต้คลิป อยู่ที่คอมเมนต์ตรงนี้ นี่ครับ แต่คลิปนี้ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เป็นคลิปขายเลยไม่มี ถ้าเป็นคลิปขายผมจะติดลิงก์สั่งซื้อไว้ใต้คอมเมนต์เนี่ย นะครับอยู่ตรงนี้ คือกดแล้วจะไปหน้าเพจเลย หน้าเพจแล้วก็เจอสินค้าเลยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไป ตัวเครื่องปกติดีครับ